พ่อนั่งอยู่กับมันชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงนะ พ่อนั่งลูบหัวมันอะแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายศพพ่อนั่งลูบหัวมันคิดถึงที่ด่ามัน คิดถึงที่บอกมันเตือนมัน คิดถึงวันนั้นปีกว่าๆที่มันถือกระเป๋าเข้ามา พ่อก็นั่งน้ำตาไหลอยู่คนเดียวนั่งน้ำตาไหล ถามว่ามันเกเรไหมไม่ดีไหมมันทั้งนั้นแหละมันทั้งหมดนั่นแหละแต่ท้ายสุด มันก็คือน้องเรา ต่อให้มันเป็นมหาโจรชั่วช้าสามัญขนาดไหนมันก็คือน้องเรามันตัดกันไม่ได้หรอก เลือดมันก็ต้องข้นกว่าน้ำ แล้ววันที่เผาอ่ะ พ่อก็เสียงหลงนะอย่าเผาน้องกูอย่าเผาน้องกู
เอ็มได้ยินอยู่
ไปช่างมันเถอะมันบุญวาสนามีเท่านี้ แต่ถ้ามันเชื่อพ่อสักนิดนิดเดียวเองนะ มันจะดีกว่านี้เดินตามหลังพ่อเนี่ย